ไหลแรงและเร็วมากๆเลยนะคะยังน่าเป็นห่วงค่ะเพราะว่ามีน้ำจากเทือกเขาหลวงไหลเข้าท่วมเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราชน้ำท่วมสูงประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตรเลยส่วนที่อำเภอลานสการะดับความแรงของน้ำส่งผลทำให้สะพานแขวนซึ่งเป็นจุดท่องเที่ยวสำคัญและจุดเช็คอินของบ้านคีรีวงศ์เนี่ยขาดลงมาเลยนะคะ ส่วนที่ถนนราชดำเนินหน้าน้ำไหลทะลักเข้าไปที่โรงพยาบาลมหาราชก่อนที่เจ้าหน้าที่จะนำเอากระสอบทรายเข้าไปกั้นไว้เพื่อป้องกันน้ำเข้าไปในเขตโรงพยาบาลค่ะจนกระทั่งเมื่อช่วง ห้าทุ่มที่ผ่านมาการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยประกาศค่ะว่าถ้าหากระดับน้ำท่วมที่สถานีไฟฟ้าแรงสูงนครศรีธรรมราชยังสูงขึ้นต่อเนื่องจนอาจถึงระดับวิกฤตอาจจะมีความจำเป็นต้องดับไฟฟ้าบางส่วนทั้งในพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชและก็อำเภอระโนดจังหวัดสงขลาเพื่อความปลอดภัยของประชาชนนะคะโดยทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.เตรียมความพร้อมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อรักษาความมั่นคงระบบไฟฟ้าให้สามารถจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับประชาชนได้และจนถึงขณะนี้จังหวัดนครศรีธรรมราชประกาศพื้นที่ภัยพิบัติครอบคลุมครบทั้ง ยี่สิบสาม อำเภอแล้วนะคะมีประชาชนได้รับความเดือดร้อนแล้วกว่า สองหมื่น ครอบครัวหรือกว่า หกหมื่น คนเลยทีเดียวค่ะ ไปต่อกันที่สุราษฎร์ธานีนะคะในส่วนของพื้นที่ตำบลท่าอุแทในตำบลคลองสะอำเภอกาญจนดิษฐ์และตำบลชลครามตำบลปากแพรกอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งจุดนี้ก็เป็นพื้นที่รอยต่อกับจังหวัดนครศรีธรรมราชได้รับผลกระทบจากน้ำป่าบนเทือกเขาในเขตอุทยานแห่งชาติน้ำตกสี่ขีดไหลเข้าท่วมพื้นที่ลุ่มบางจุดระดับน้ำสูงกว่าหนึ่งเมตรประชาชนต้องอยู่ท่ามกลางกระแสน้ำล้อมรอบนะคะสถานการณ์ทั่วไปในพื้นที่พบว่ามีน้ำท่วมขังเจ็ดอำเภอค่ะประกอบด้วยอำเภอดอนสักกาญจนดิษฐ์ท่าฉางวิภาวดีเวียงสะนาสารและที่พุนพินค่ะ ไปต่อกันที่สงขลาเช่นเดียวกับพื้นที่อำเภอรัตภูมิก็มีฝนตกหนักต่อเนื่องเหมือนกันนะคะทำให้เกิดน้ำท่วมซ้ำรอบสองที่สงขลาแห่งนี้โดยสถานการณ์น้ำท่วมกลับมาหนักกว่าเดิมอีกค่ะโดยเฉพาะในพื้นที่หมู่สามตำบลกำแพงเพชรน้ำท่วมถนนเส้นทางเข้าออกอำเภอและจุดที่เชื่อมต่อไปยังจังหวัดสตูลระดับน้ำท่วมสูงจนต้องปิดการจราจรฝั่งขาออกนะคะขณะที่บ้านเรือนร้านค้าริมถนนถูกน้ำท่วมเส้นทางภายในหมู่บ้านศาลาใหม่และศาลาหงยังไม่สามารถสัญจรเข้าออกได้ค่ะรวมทั้งโรงเรียนบ้านชายคลองก็ถูกน้ำท่วมซ้ำทำให้ต้องปิดการเรียนการสอนต่อไปแบบไม่มีกำหนดน้ำท่วมในครั้งนี้ถือว่ารุนแรงในรอบ ยี่สิบห้า ปีนับตั้งแต่ปี สองพันห้ ห้าร้อยสามสิบแปด นะคะ ส่วนที่ตำบลทุ่งเตาทุ่งตำเสาในอำเภอหาดใหญ่ จุดนี้เป็นพื้นที่รับน้ำด่านแรกเลย บ้านเรือนประชาชนที่อยู่ริมคลองและเป็นทางน้ำไหลผ่านถูกน้ำท่วมหนักเช่นกันค่ะ นอกจากนี้น้ำยังท่วมโรงเรียนวัดม่วงค่อมจนต้องปิดการเรียนการสอนชั่วคราวเช่นกัน ล่าสุดในจังหวัดสงขลามีพื้นที่น้ำท่วมรวม สิบ อำเภอนะคะ ไปต่อกันที่จังหวัดตรังค่ะ น้ำท่วมเริ่มขยายวงกว้างเป็น สี่ อำเภอแล้ว ประกอบด้วยอำเภอนายง รัศดา ห้วยยอด และอำเภอเมืองตรัง โดยเฉพาะที่บริเวณสี่แยกท่าปาบหมู่ที่ เจ็ด ในตำบลนายงใต้อำเภอเมืองตรัง ระดับน้ำไหลข้ามถนนไปยังจังหวัดพัทลุงค่ะ และก็มีกระแสน้ำจากอำเภอนายงไหลเข้ามาที่สี่แยกท่าปาบอย่างต่อเนื่อง เจ้าหน้าที่ต้องปิดการจราจรฝั่งขาเข้าจังหวัดพัทลุงให้เหลือเพียงช่องทางเดียวนะคะ และไปต่อกันที่พัทลุงเลยค่ะ หนักเหมือนกันนะคะ สถานการณ์น้ำท่วมยังไม่คลี่คลายลงเลย เนื่องจากมีฝนตกหนักต่อเนื่องทำให้เกิดน้ำท่วมรอบสองและขยายวงกว้าง ทางจังหวัดประกาศให้ สิบเอ็ด อำเภอเป็นเขตพื้นที่ประสบภัยพิบัติ ขณะที่ชาวบ้านหลายรายก็ ออกมาบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่าเหตุการณ์น้ำท่วมสูงในครั้งนี้ถือว่ารุนแรงที่สุดในรอบ ห้าสิบ ปีเลยสำหรับพัทลุงนะคะ ไปดูภาพถ่ายจากดาวเทียมกันบ้างค่ะคุณผู้ชมทางด้านของสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศองค์การมหาชนหรือ จิสด้า ได้โพสต์ผ่าน Facebook ระบุว่าดาวเทียม Sentinel หนึ่ง พบพื้นที่น้ำท่วมขังในพื้นที่นครศรีธรรมราช สงขลา พัทลุง และสุราษฎร์ธานีกว่า สามแสนสี่หมื่น ไร่นะคะ โดยที่นครศรีธรรมราชนั้นหนักที่สุดค่ะ ปริมาณน้ำท่วมนั้นครอบคลุมพื้นที่ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ไร่ค่ะ ท่านนายกรัฐมนตรีก็เป็นห่วงสถานการณ์น้ำท่วมในครั้งนี้นะคะ โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมีความห่วงใยประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุอุทกภัย สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสนธิกำลังให้ความช่วยเหลือ และบรรเทาสถานการณ์ตามแนวปฏิบัติที่ได้ทำดำเนินการมาก่อนหน้านี้ ซึ่งถ้าเกิดถ้าเกิดว่าประชาชนต้องการความช่วยเหลือให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีค่ะ เจ้าหน้าที่ก็พร้อมจะให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และให้กำลังใจประชาชนที่กำลังประสบปัญหาจากอุทกภัยในครั้งนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าบางคนเจอน้ำท่วมไปครั้งแรกยังไม่ทันจะคลี่คลายเลย ก็เจอท่วมซ้ำรอบสองแบบนี้นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวใต้ด้วยค่ะ
ส่งกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง สิบหก นะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe หรือว่ากดกระดิ่งเพื่อที่จะติดตามวิดีโอที่น่าสนใจ เรามีให้ได้รับชมอีกเพียบเลยนะคะ แล้วถ้าไม่อยากพลาดรายการสดๆ สามารถติดตามได้ที่ TNN Live หรือว่าคุณผู้ชมสามารถที่จะกดลิงก์ใต้วิดีโอด้านล่างนี้เลย เพื่อติดตามพวกเรากันต่อนะคะ ขอบคุณค่ะ